คลิปนี้มาดูการปลด Gmail ของมือถือ vivo y52 5G กันนะครับ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ การปลดมือจะยากมากนะตอนนี้จะใช้โปรแกรม Unlock Tool เป็นตัวช่วยในการสั่งปลดนะครับ โปรแกรมที่ใช้ปลดมีค่าใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นในการปลดก็จะคิดอยู่ประมาณสัก 400 นะ ตัวนี้เป็นให้ราคาช่างนะครับ ส่วนราคาหน้าร้านก็น่าจะประมาณ 600ถึง700 นะ แล้วแต่ร้าน โอเคครับ ทีนี้เรามาดูการปลดครับ การปลดขั้นแรกก็เปิดโปรแกรม Unlock Tool ขึ้นมาเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีโปรแกรมแล้วนะครับ แต่ท่านไหนไม่มีก็ทักมานะครับช่วยปลดให้ราคาก็ตามที่แจ้งไป ให้เราไปที่โหมดของ vivo นะครับ โหมดของ vivo จากนั้นก็ทำการเลือก Y52 เนาะนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัวก็เลือกเอาตัวบนก็ได้นะครับ ถ้าตัวบนไม่ผ่านก็เลือกตัวล่าง หลังจากเราเลือกเสร็จนะครับ ให้เลือกโหมด FRP นะ อ่ะตอนนี้เลือกรอไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราสั่งแล้วเนี่ย เราจะต้องเสียบสายเลยนะครับ ถ้าสั่งไว้นานเสียบสายช้ามันจะไม่ผ่านนะครับ โอเค ทีนี้การปลดทำยังไง ให้กดเพิ่มเสียงลดเสียงแช่ไว้นะครับ แล้วทำการเสียบสายครับ อ่ะตอนนี้ก็สั่งโปรแกรมละ โอเค จากนั้นกดเพิ่มเสียงลดเสียงเสียบสายครับ เสียบสายแล้วก็กดแช่ไว้ตลอดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปลดผ่านโหมด MediaTek Preloader นะ ถ้า Driver Error เหลืองๆเนี่ยจะทำให้ไม่ผ่านนะ ดังนั้นในการทำเราต้องทำการเซต driver ให้ได้นะครับ ปัญหาของหลายท่านจะเจอปัญหาก็คือเซต driver ไม่ได้นะครับทำให้ปลดไม่ผ่าน โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวมือถือก็จะ restart ครับทีนี้ก็จะ restart รอสักครู่ครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก ไม่ถึง 1 นาทีนะในการบูตเพราะว่ามือถือเครื่องนี้มันถูกล้างมาแล้วใช่ไหมมันมาติด Gmail นะครับ บางท่านถามว่าทำไมถึงติด Gmail ก็คือมือถือรุ่นใหม่เนี่ยตั้งแต่ Android 5.1 ขึ้นไปนะครับ ทุกเครื่องเลยเมื่อเราใช้งานนะครับ มันจะจำเมลเดิมที่เคยใส่เพราะเป็นระบบป้องกันของเขา แล้วบางท่านถามว่าทำไมจำเมลตัวเองไม่ได้ เนื่องจากว่าเวลาซื้อเนี่ยบางท่านให้ร้านใส่ให้หรือสมัครให้นะครับ หรืออาจจะให้ญาติสมัครให้ พอล้างเครื่องแล้วก็จะติดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็จำเป็นต้องได้ปลดถ้าจำไม่ได้ โอเค ทีนี้เราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับ ตอนนี้จะเห็นว่ามีเซตค่าออฟไลน์โผล่ขึ้นมาเลย อ่ะเราก็ข้ามได้เลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi เช็คระบบนะครับ ก็จะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลย ตอนนี้ก็กดถัดไปเรื่อยๆ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับ ก็ดูเป็นแนวทางเนาะสำหรับช่างนะครับ แต่ท่านไหนที่ติดปัญหา ก็อยากปลดก็ทักเฟซมานะครับ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ใต้คลิป เครื่องนี้ก็เป็นเพื่อนสมาชิกทาง YouTube นะครับ ทักเฟซก็ส่งมาซ่อมเหมือนกัน โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะ เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆครับในช่องสอนonline ขอบคุณครับ